อันนี้มาดู brother T310 นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูบอร์ดจ่ายไฟกันเลยครับ นี่นะครับก็เห็น มีมดนะครับ มีมด อยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ เข้ามานะครับ โอ้ คาปาก็ระเบิดนะครับ โอเคครับแล้วเรา ทำการถอดแล้วก็มาวัดดูเลยครับ ผมก็ได้ลองวัด ในแผงวงจรนะครับ ก็มี ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับช็อต MOSFET ช็อตนะครับ คาปาตัวนี้ช็อตอยู่แล้วครับระเบิด ฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็ไดโอดทั้ง 4 ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาถอด MOSFET แล้วก็มาวัดไดโอด อีกรอบนะครับ ว่ามันจะขาดทั้ง 4 ตัวไหมนะครับ เพราะว่ายังไม่ถอดวัดดูแล้วขาดทั้ง 4 ตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวช็อตผมก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ก็มีซีเนอร์ไดโอดแล้วครับ แล้วก็ฟิวส์ MOSFET แล้วก็ไดโอด คาปานะครับ ก็คือ จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ คาปาไดโอด2ตัว MOSFET แล้วก็ฟิวส์นะครับโอเคครับเราทำการเอาตัวใหม่มาใส่ บัดกรีใส่เลยนะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยน ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ test ดูกันนะครับ นี่ตัวเก่า นี่นะครับก็ได้ประกอบเข้าโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆดูก็ อาจจะดูเหมือนง่ายนะครับ อาจจะดูง่ายแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ มันก็มียากมีง่ายแตกต่างกันออกไปนะครับ บางตัว โอเคครับผมเดี๋ยวเราประกอบแล้วก็มา test ดูกันนะครับ โอเคครับก็ได้ทำการประกอบเข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเปิดสวิตช์ดูกันนะครับ นี่ครับก็ติดปกติแล้วนะครับ โอเคครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อาการ ไฟไม่เข้านะครับ power board ช็อตนะครับ ก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ